มาดูงานครับ ลูกค้าลงปั๊มเอง จึ๊บหย่อนไป 20 เมตรครับ โอเค น้ำดี ไหลผ่าน น้ำใสเรียบร้อยครับ ปั๊มแรงครึ่ง พ่อรู้สึกว่าไฟสิตก ไฟตกเด้นี่ แม่นเปิดพร้อมกันไฟตก พ่อปิดตัวนั้นไว้ก่อน ปิดไดตัวนั้นไว้ก่อน
น้ำมันหยุดแล้วบ่
มันสั่นอ่ะ รู้สึกว่าไฟตกเดี๋ยวตาแล้วเปิดไดสองตัวครับ แล้วปิดไดตัวนั้นเบิ่งเป็นได เออ นิ่งขึ้นเห็นไหมครับ กี่ไฟตก เปิดไดพร้อมกัน ผ่านครับผม บ้านใดก็พ่อ เขาอยู่เขตบ้านใดนี่
ฮะ
เขาอยู่เขตบ้านใด
ที่บ้านเฮานี่
บ้าน
บ้านที่ว่าต้องเว้า
บ้านนี่ยังไงบ้าน ซื้อของโรงเรียน
บ้านเจริญศิลป์
บ้านเจริญศิลป์บ้านเจริญศิลป์ ตำบลสระแก้ว บ้านเจริญศิลป์ครับตำบลสระแก้ว <coughs> เป็นบ่อขนาด 5 นิ้ว มีน้ำทรายข้างบนครับ 16 เมตร น้ำทรายข้างบน 16 เมตร แต่ว่าบ่เอาน้ำทราย บ่เอาน้ำทรายลงไปเอา ปิดทึบ ลงท่อ 17 เมตรครับ ต้องไปเอาน้ำหินความลึกประมาณ สิบ่50ประมาณ50กว่าเมตร เจอน้ำหินครับ มีทราย ข้างบนมีทรายทรายเลอะหลายครับ บ่อแรกเจาะสองบ่อบ่อแรกเอา บ่อแรกอยู่ฝั่ง เอาทรายบ่ได้ <laughs> นี่ทราย บ่อแรกเอาทรายบ่ได้ครับ มาเอาบ่อที่สองจังได้ <laughs> มาเอาบ่อที่สอง ทรายมันแห้งแต่ว่าน้ำก็แห้งครับเอาน้ำสามารถเอาน้ำทรายได้แต่ว่าลูกค้าบ่เอาน้ำทราย ครับเลยปิดน้ำทราย ปิดน้ำทรายไปมาเอาน้ำหิน ทรายมาเอาน้ำหินครับ โอเคน้ำไหลดีครับน้ำดี ดีแล้ว มีปัญหาลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องบ่อบาดาลครับ มีปัญหาเรื่องบ่อบาดาล สอบถามเข้ามาได้ครับใต้คอมเมนต์มาเลย หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 085 463 2835 ครับ ศักดา บาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ฝากผลงานด้วยครับ ขอบคุณครับ